ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนอีซูซุสุราษฎร์มาเป็นเวลานานนะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่นี้และในปีถัดไปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆพนักงานทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือทำงานกันมาอย่างเต็มที่ในปีนี้เช่นกันนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนรถบรรทุกจากบริษัทอีซูซุราชนะครับด้วยดีเสมอมานะครับขอถือโอกาสนี้นะครับกราบอวยพรส่งท้ายปีเก่านะครับแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ปี 2568 ที่จะมาถึงนะครับก็ขอกราบอวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงขอให้กิจการของท่านนะครับมีความร่ำรวยรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จนะครับเฮงๆปังๆตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่
2025 ค่ะ
ปีใหม่นี้ขอลูกค้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการเดินรุ่งเรืองเฮงๆตลอดไป
การงานราบรื่นรุ่งเรืองเฮงๆปังๆค่ะโชค
ดีปีใหม่ครับ
เนื่องในโอกาสปีใหม่ในปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขมีความสมหวังมีกิจการที่รุ่งเรืองเฮงๆปังๆนะคะ
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ